หวัดดีจ้า มื้อนี้แม่เนี่ยจะพามาซุปผักติ้วใส่ปลาทูจ้า ปลาทู หอมรวมหอมแดง กระเทียม น้ำปลาแดกผงปรุงรส ข้าวคั่ว พริกป่น ผักติ้วต้มสุกแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันแซ่บหลาย หวัดดีจ้า